สวัสดีครับพี่ก้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม ARKNIGHTS นะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงเตรียมตัวก่อนครบรอบ2ปีนะฮะ เมื่อวานก็มีกิจกรรม on web มา 1 รวมๆ5วันก็ 3,000 เม็ดไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับเพชรแดง ซึ่งมันไม่ได้มีกิจกรรมเดียวนะครับ มันมี 2 เป็นกิจกรรม on web เหมือนกัน ก็คือทำควบคู่กันไปเลยนะฮะ พี่ว่าไอกิจกรรมที่2โดยรวมมันได้มากกว่านะครับ ก็คือมันแจกทุกอย่างเลย ทั้งวัตถุดิบทั้งเงิน ทั้งเพชรแดงเพชรเหลือง แล้วก็ใบสุ่มนะครับ ก็เป็นเป้าหมายของวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำกันว่าต้องทำอะไรบ้าง ขั้นที่1นะครับ ก็เข้าเว็บ คือเว็บมันก็จะมี3เซิร์ฟนะครับ มีทั้งเซิร์ฟ global เซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ต้องเข้าลิงก์ต่างกันนะฮะ เมื่อวานก็ลืมแจ้ง ก็ลิงก์ตามนี้นะครับ แล้วก็ใน description ก็มีลิงก์ให้ครบแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะฮะขั้นที่2ก็ทำการล็อกอินนะครับ ก็เข้าด้วย Account ของเกมเรานะครับ Facebook Twitter หรือ Yostar ID หรือก็คืออีเมลนั่นเอง ทีนี้มาดูกิจกรรมนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือจะต้องช่วยกันสร้างไอ้เค้กนี้ให้ถึง 100% นะครับ ซึ่งแต้มก็จะมาจากหลายส่วน 1 ก็คือล็อกอินครั้งแรกก็จะได้แต้มมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วส่วนที่2เนี่ยก็คือต้องช่วยกันแชร์นะครับ จะมีอยู่ข้างล่างคือจะแชร์ Twitter หรือ Facebook ก็ได้นะครับ อันนี้จะได้ครั้งละ10 แต้มแล้วก็จะมีแต้มอีกส่วนหนึ่งด้วยที่จะมาจากส่วนข้างล่างนะครับ ก็เอามาประกอบกับเค้กข้างบนได้ ก็คือจะได้ของรางวัลตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปถึง 100% เนี่ย ก็แจกให้กับทุกคนครบเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึงก็ได้เท่านั้น แต่พี่คิดว่าน่าจะถึง 100% เพราะว่ากิจกรรมอันนี้นานมากนะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 6 นะครับ จนไปถึงวันที่ 30 เลยนะ พี่คิดว่า 100% เนี่ยมันคือเค้กใช่ไหม แต่ที่ 90% มันคือ 2 โลนะเว้ย <laughs> แล้วที่ 80% คือเพชรแดง 500 เม็ดอ่ะ คือถ้าไม่ได้ 90% ขึ้นมานี่มีเรื่อง <laughs> เอาละมาดูกิจกรรมที่2นะครับ อันนี้ก็จะสะสมภาพ คล้ายๆกับเปิดจิ๊กซอว์ แต่มันจะไม่ได้ซ้ำนะครับ ซึ่งแต้มที่ได้จากการเปิดจิ๊กซอว์เนี่ย มันจะได้2ส่วนก็คือแต้มที่เอาไปประกอบเค้กด้านบน กับเอาไปซื้อของด้านล่าง จะมีส่วนที่3อีกนะฮะ ซึ่งอันนี้ถ้าสะสมครบเป็นเซตเป็นเซตก็จะได้โบนัสพิเศษเพิ่มด้วยวันหนึ่งเปิดได้2ชิ้นนะครับ ดังนั้นถ้านับดูเนี่ยในนี้มีทั้งหมด 30 ชิ้น น้องต้องเข้ามาทั้งหมด 15 วันนะครับ คือถ้าพลาดไปเนี่ยแต้มซื้อของไม่ครบแน่ ระยะเวลามีทั้งหมด 25 วัน ดังนั้นน้องพลาดไปได้ 10 วันนะครับ กิจกรรมนี้ยาวนานกว่าไอ้กิจกรรมเมื่อวาน เมื่อวานนี้ 5 วันก็ครบละ อันนี้คือ 15 วันนะครับ อันนี้สปอยภาพนะครับ น่าจะเป็นภาพนี้แหละ มาถึงส่วนที่3นะครับ อันนี้ก็เอาแต้มที่ได้จากการเล่นจิ๊กซอว์เนี่ยเอามาซื้อของนะครับ แล้วมันจะเปิดตามเค้กนะครับ ถ้าเค้กประกอบไปถึง 10% ก็จะเปิดล้าน2 25% เปิดล้าน3 แล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ก็คือต้องซื้อให้ครบ ซื้อแถวแรกก่อน แถว2ก็จะเปิดนะครับ ก็คือสุดท้ายก็ต้องเหมาหมดอยู่ดี อันนี้ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็บางทีเห็นโอ้ยของรางวัลเยอะจัง แพงด้วย เดี๋ยวจะไม่มีแต้มมาซื้อหรือเปล่าเนี่ยพี่คิดว่ากิจกรรมนี้น่าจะออกแบบมาสมบูรณ์แล้วครับก็คือสุดท้ายก็คงจะเหมาร้านได้พอดีนะบางคนอาจจะสายตาจับจ้องใช่ไหมเฮ้ยเพชรแดงเพชรเหลืองแต่ตรงนี้มันมีไม่มากนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบในการเอาไปอัพตัวละครถือว่าแจกเยอะมากนะฮะถามว่ากิจกรรมนี้มันทำยากไหมไม่ยากนะแค่มาล็อกอินแล้วก็จิ้มสัก 2-3 กิกแล้วก็มาซื้อของแค่นี้ง่ายนะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะไอ้ร้านค้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือมันจะมี2แบบโดยส่วนใหญ่ละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตที่ Sanity ร้านแรกจะเป็นแบบเล็กมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็น Sanity แบบใหญ่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่กลับมานะแต่ของรางวัลก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็พอๆกันนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆใครสงสัยตรงไหนก็ลองถามมาแล้วกันนะฮะอันนี้ก็รวบรวมนะครับก่อนที่เฉินนักท่องเที่ยวจะมาเนี่ยเราก็รวมๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม on web อันสุดท้ายละนะครับก็ขอให้สนุกกับเกม ARKNIGHTS นะครับแล้วก็ไว้เจอคอนเทนต์อื่นๆจะตามมานะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ